นี่คือสต๊อกนมของแม่แอนเองนะคะ อาจจะไม่เป็นระเบียบไม่เรียบร้อยนะคะ แต่รับรองว่าสต๊อกแน่นสต๊อกเต็มแน่นอนค่ะ แม่แอนมีเคล็ดลับดีๆนะคะ อยากรู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวบอกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแม่แอนค่ะ และก็น้องนิชา นะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มน้ำนม หรือว่ามีปัญหาน้ำนมน้อยนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่แอนนะคะ ก็มีปัญหาเหล่านี้เหมือนกันนะคะ น้ำนมน้อยมากปั๊มออกมาได้น้อยเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียด ยิ่งเราเครียดเนี่ยน้ำนมเราก็ยิ่งน้อยไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาเคล็ดลับหาตัวช่วยค่ะ อย่างเช่นแม่แอนนะคะ มีตัวช่วยดีๆเลยที่ทำให้น้ำนมของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น แอนก็จะปั๊มได้ประมาณ แต่ก่อนปั๊มได้ครั้งละประมาณสี่ออนถึงห้าออน เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ สองเต้าสองข้างเนี่ยได้ประมาณแปดถึงสิบสองออนต่อรอบเลยนะอ่ะแล้วก็ตัวช่วยของแม่แอนค่ะนี่เลยค่ะ ชาพฤกษานะคะ เป็นชาสมุนไพรตากาลเกตนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยมีส่วนผสมของสมุนไพรหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพริกไทยดำนะ ใบแมงลักค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้หัวปีกับขิงด้วยนะคะ มีมะตูมกานพลูแล้วก็มีชะเอมเทศนะคะ น้องนิชาอยากจะไปกินนมแล้วใช่ไหมลูก <laughs> มีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ดื่มง่ายนะคะ แค่ต้มกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็พักไว้ห้านาทีให้มันอุ่นๆนะ ค่อนไปทางร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะ ใครที่มีปัญหาน้ำนมน้อย น้ำนมหดนะคะ ลองดูเลยค่ะ กับ Pruksa Garagade เครื่องดื่มหัวปีผสมสมุนไพรนะคะ